สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ ในเรื่องขององค์ประกอบดนตรีและศัพท์สังคีตค่ะ แต่วันนี้นะคะเราจะมาเรียนแค่เรื่องแรกก่อนก็คือในเรื่องขององค์ประกอบของดนตรีนะคะ ครูผู้สอนนะคะก็คือครูกฤติกา เอี่ยมสอาดนะคะ หรือครูน้ำทิพย์ค่ะ ในเรื่องขององค์ประกอบของดนตรีนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยจังหวะทำนอง เสียง การประสานเสียง พื้นผิวของดนตรี และคีตลักษณ์นะคะ จะประกอบไปด้วยหกอย่างนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าแต่ละหัวข้อนะคะ มีความหมายและความสำคัญอย่างไรบ้างนะคะ จังหวะนะคะ ก็คือส่วนย่อยของทำนองเพลงนะคะ ก็เอาไว้กำหนดความช้าเร็วเนาะ จังหวะที่นักเรียนรู้จักครูว่านักเรียนน่าจะพอทราบอยู่แล้วนะคะ ว่าจังหวะเนี่ยคืออะไรนะคะ จังหวะมีกี่รูปแบบนะคะ ส่วนมากก็คือจังหวะนะคะ จะมีทั้งหมดสามรูปแบบเนาะ เป็นอัตราจังหวะช้า ปานกลางและเร็วนะคะ ก็คือเป็นตัวกำหนดว่าจังหวะเพลงเพลงนั้นเป็นเพลงช้าหรือเพลงในระดับปานกลางหรือเป็นเพลงในระดับเร็วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าจังหวะนะคะมีกี่รูปแบบนะคะ จังหวะจะแบ่งออกเป็นจังหวะพื้นฐาน เรียกได้ง่ายๆเลยก็คือจังหวะของการปรบมือนะคะ นี่คือจังหวะพื้นฐาน จังหวะที่อยู่ในใจเวลาเราฟังเพลงแล้วเราตบมือตามอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะเรียกว่าเป็นจังหวะพื้นฐาน ต่อไปนะคะ เป็นจังหวะฉิ่ง จังหวะฉิ่งเนี่ยก็คือจะเป็นการกำหนดและการควบคุมโดยฉิ่งนะคะ นักเรียนรู้จักฉิ่งไหม ฉิ่งในดนตรีไทยนะคะ จังหวะฉิ่งจะตีเสียงฉิ่งและตีเสียงฉับสลับกันนะคะ ประกอบด้วยสามอัตราจังหวะได้แก่อัตราจังหวะสามชั้น อัตราจังหวะสามชั้นนี้นะคะ ก็จะเป็นอัตราจังหวะที่ช้าที่สุดนะคะ ก็คือจุดๆที่นักเรียนเห็นน่ะ นักเรียนน่าจะเคยเรียนในระดับชั้นป ห้า มาแล้วนะคะ ก็คือมันเป็นเครื่องหมายหยุดในจังหวะดนตรีไทย มีสี่จังหวะ หนึ่งห้องเพลงจะมีสี่จังหวะนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ฉิ่ง ก็ตีตบมือตีหรือตบมือตรงนี้นะคะ ต่อไปก็นับต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ฉับนะคะ ก็จะตีในอีกห้องถัดไป คล้ายๆประมาณอย่างนี้นะคะ ก็คือนับจังหวะเอา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ตีฉิ่งหรือตบมือนะคะ ต่อไปเป็นอัตราจังหวะสองชั้นนะคะ อัตราสอง อัตราจังหวะสองชั้นเนี่ย ก็ จะเร็วขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ถ้ามันมีสามระดับเนาะ จังหวะอัตราสองชั้นก็จะเป็นในระดับปานกลางนะคะ อัตราจังหวะสองชั้นเนี่ยก็จะนับแค่หนึ่ง สอง สาม ฉิง ห้า หก เจ็ด ฉับนะคะ ก็คือจะสั้นขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ต่อไปอัตราสุดท้ายอัตราจังหวะชั้นเดียวก็จะเร็วที่สุดในสามระดับนี้นะคะ ก็คือนับหนึ่งชิงสองฉับหนึ่งชิงสองฉับนะคะ ก็คือตีเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของจังหวะแบบที่สามนะคะ รูปแบบจังหวะหน้าทับ จังหวะหน้าทับคืออะไร จังหวะหน้าทับคือการกำหนดและการควบคุมเครื่องดนตรีประเภทเครื่องหนัง แล้วเครื่องหนังมันมีอะไรบ้างนะคะ เครื่องหนังก็คือเครื่องตีประเภทหนึ่งที่ขึงด้วยหนังนะคะ มีอะไรบ้าง อันนี้คือตะโพนนะคะ ต่อไปเครื่องหนังประเภทที่สองก็คือโทน อันนี้ก็คือรำมนา และสุดท้ายก็คือกลองแขกนะคะ นักเรียนเห็นตรงที่ครูไฮไลท์ไว้ไหม ตรงนี้นะคะก็คือหนังที่เขาบอกว่าขึงด้วยหนังนะคะ เป็นหนังวัวนะคะ ส่วนมากจะทำมาจากหนังสัตว์หนังวัวนะคะ แล้วก็เอาไว้ตีขึงให้ตึงแล้วมันจะเกิดเสียงนะคะ การนับจังหวะหน้าทับก็คือหน้าทับตีจบไปหนึ่งเที่ยว ก็จะนับเป็นหนึ่งจังหวะ ตีจบไปสองเที่ยวก็นับเป็นสองจังหวะนะคะ จังหวะหน้าทับจะแบ่งออกเป็นสามประเภทก็คือมีหน้าทับปกไก่ หน้าทับสองไม้ และหน้าทับพิเศษนะคะ หน้าทับพิเศษเนี่ยก็จะเป็นหน้าทับภาษาต่างๆนะคะ ที่เอาไว้ใช้ประกอบเพลงเพลงภาษานะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องที่ลึกลงไปอีกในระดับถัดไปนะคะ ต่อไปหัวข้อต่อไปก็คือหัวข้อของทำนองนะคะ ทำนองก็เป็นการนำเสียงของเครื่องดนตรีประเภทต่างๆนะคะ มาเรียบเรียงให้มีระดับสูง สูงหรือต่ำแล้วก็สั้นยาวดังเบาให้สอดคล้องกับจังหวะของเพลงนะคะ ทำนองก็คือเป็นดนตรีเฉยๆนั่นแหละนะคะ ต่อไปหัวข้อของเสียงนะคะ เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของอากาศที่มีความสม่ำเสมอ ความแตกต่างของเสียงก็ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของเสียงแต่ละชนิดด้วยนะคะ ต่อไปหัวข้อที่สี่คุณสมบัติอ่าต่อไปนะคะ หัวข้อที่สี่ก็คือการประสานเสียง การประสานเสียงเนี่ยคือการที่เสียงเกิดขึ้นพร้อมกันตั้งแต่สองเสียงขึ้นไปตามลีลาของเพลงนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องหัวข้อของพื้นผิวของดนตรีนะคะ พื้นผิวของดนตรีคือลักษณะ หรือแนวเสียงต่างๆในบทเพลง ทั้งที่เกิดขึ้นในแนวตั้งและแนวนอนตามการประพันธ์ของบทเพลงนะคะ และหัวข้อสุดท้ายคือคีตลักษณ์ คีตลักษณ์ก็คือลักษณะหรือรูปแบบของโครงสร้างของบทเพลงที่กำหนดขึ้นโดยที่ผู้ประพันธ์หรือผู้แต่งเพลงเนี่ย กำหนดนะคะ ซึ่งคีตลักษณ์ส่วนมากจะแบ่งท่อนตามจังหวะเพลงตามหน้าทับที่ใช้ประกอบเพลงนั้นๆค่ะ วันนี้ครูก็ขอจบหัวข้อของเรื่ององค์ประกอบดนตรีไว้เท่านี้นะคะ ทีนี้ มันจะมีแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนศึกษาดูแบบฝึกหัด ถ้าใครที่ ไม่ได้แบบใบใบกิจกรรมไปนะคะ ก็ให้นักเรียนจดใส่ในสมุด แล้วก็ดูตามใบกิจกรรมตามนี้ได้เลยค่ะ จดในสมุดไม่ต้องวาดวงกลมอะไรนะคะ ก็เขียนข้อแปด แล้วก็หัวข้อโจทย์คืออะไร แล้วก็ใส่คำตอบลงมานะคะ วันนี้ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คาบหน้า สวัสดีค่ะ